สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 กันยายน 2564 กันนะครับ เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่ภาคเหนือของเรามีรายงานฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง และมีฝนตกหนักบางแห่งครับ โดยมีรายงานปริมาณฝนสูงสุดของภาคเหนือตะวานี่วัดได้ 48.0 มิลลิเมตรที่กิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวานี่ เนื่องจากช่วงนี้ภาคเหนือมีฝนน้อยลงทำให้อากาศร้อนขึ้น อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33-36 องศาเซลเซียสครับ โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 34.2 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง และอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบในเช้านี้ ภาคเหนือตอนบนวัดได้ 21-24 องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างวัดได้ 24-27 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเช้านี้วัดได้ 21.2 องศาเซลเซียส ที่กลุ่มงานอากาศเกษตรเจียงไฮ้อำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้ครับ เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทย ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และก็อ่าวไทย มีกำลังอ่อน ลักษณะจะอี้ทำให้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ครับ เรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมเช้านี้กันนะครับ จะเห็นได้ว่าทางภาคเหนือของเราท้องฟ้าโปร่งมีเมฆเล็กน้อยครับ เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ24ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และก็น่านครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และก็เพชรบูรณ์ครับ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือของเฮามีฝนลดลงในระยะนี้ แต่ก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกได้ในบางพื้นที่ครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน